อีกหนึ่งของดีทีเด็ดของหลวงพ่อกวยชุตินทโลที่ไม่ควรมองข้าม นั่นก็คือแม่นางกวัก แม่นางกวัก ในตำราของหลวงพ่อกวยระบุไว้ชัดเจนมาก ว่าถ้าใครบูชาจะเด่นทางด้านค้าขายเป็นอย่างมาก แม่นางกวักของหลวงพ่อกวยได้จัดสร้างไว้หลายรุ่น แต่รุ่นที่มีประสบการณ์เยอะและคนพูดถึงกันเป็นอย่างมาก นั่นก็คือแม่นางกวัก ที่จัดสร้างขึ้นในงานผูกพัทธสีมาในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด มีพิธีปลุกเสกครั้งยิ่งใหญ่ที่วัดโฆสิตาราม ถือว่าเป็นพิธีปลุกเสกครั้งยิ่งใหญ่ครั้งสุดท้ายที่หลวงพ่อกวยท่านได้เสกเอาไว้ แม่นางกวักรุ่นนี้ก็จะปลุกเสกพร้อมกับ เหรียญหลังยันหนุมาน เหรียญหลังยันไตรสรณคม เป็นเหรียญรุ่นสามที่โด่งดังเป็นอย่างมากณขณะนี้ มีประสบการณ์เกิดขึ้นมากมาย แม่นางกวัก ที่ออกในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด ในงานผูกพัทธสีมาของวัดโฆสิตารามนี้ ถูกแบ่งออกเป็นสองประเภท ประเภทที่หนึ่ง เป็นเนื้อผง ประเภทที่สองเป็นชนิดงา ประเภทเนื้อผงจะมีด้วยกันสามพิมพ์ นั่นก็คือ พิมพ์ใหญ่ พิมพ์เล็ก และพิมพ์กลาง จะมีเนื้อผงน้ำมัน และสายลุ้ง ถ้าเป็นรูปแบบงา จะแกะเป็นรูปหัวใจ รูปไข่ และก็รูปห้าเหลี่ยม ลักษณะคล้ายๆ พิมพ์พระขุนแผน แต่มีแม่นางกวักอยู่ด้านใน และมีการเลี่ยมกรอบพลาสติกเดิมมาจากที่วัด ที่เป็นชนิดงา คลิปวิดีโอนี้ที่เกิดขึ้นก็เนื่องด้วยมีพี่ท่านหนึ่งได้ส่งเรื่องราวอิทธิปาฏิหาริย์ของแม่นางกวัก เรียกกันง่ายๆได้เลยว่าแม่นางกวักหลวงพ่อกวยพลิกชีวิต ผมขออนุญาต เรียกแทนชื่อของพี่เขาว่าพี่เอแล้วกันนะครับ จะได้เข้าใจง่ายขึ้นเวลาเล่าเรื่องประสบการณ์ พี่เอ มีโอกาสได้ไปเจอเพื่อนเก่าท่านหนึ่งที่เป็นเพื่อนสมัยเรียนกัน ไปเจอกันด้วยความบังเอิญเนื่องด้วยเพื่อนเขามาหาทำเลเปิดร้านก๋วยเตี๋ยว พอได้เจอกันก็ได้คุยกันถามสารทุกข์สุขดิบกันเป็นเรื่องปกติธรรมดา และทำไมถึงจะมาเปิดร้านก๋วยเตี๋ยวล่ะ อ๋อ เราทำงาน มีเงินเก็บสักก้อนหนึ่งแล้วแหละ มีเงินอยู่ประมาณ ห้าหกหมื่น ตั้งใจอยากจะมาเปิดร้านก๋วยเตี๋ยว อยากจะมีอาชีพอิสระเป็นของตัวเอง พี่เอก็บอกโอเคได้ ถ้านายเปิดเดี๋ยวเราจะมาอุดหนุนนะ แล้วได้ที่ตรงไหนล่ะ เพื่อนพี่เอก็บอกพิกัด แล้ววันที่เขาจะเปิด หลังจากนั้นประมาณหนึ่งสัปดาห์ที่เขาจะเปิด วันเวลาผ่านไปครบหนึ่งสัปดาห์แต่พี่เอก็ยังไม่ได้มีเวลาที่จะแวะไปร้านเพื่อนเขาเลย หลังจากที่เพื่อนเขาเปิดร้านได้ประมาณ สี่ห้า วัน พี่เอก็ได้มีโอกาสได้แวะไปหาเพื่อนได้ไปชิมก๋วยเตี๋ยวที่เพื่อนได้ทำ โอ้อร่อยจังเลยนะเพื่อนแต่มันน่าแปลกมากเลยนะทำไมร้านเองไม่มีลูกค้าเลยเงียบจังเลย ระหว่างนั้นพี่เอก็เกิดความสงสัยเป็นอย่างมากทั้งทั้งที่ก๋วยเตี๋ยวก็อร่อยร้านก็เปิดใหม่ดูสะอาดสะอ้านดีแต่ทำไมไม่ค่อยมีลูกค้าเลย พี่เอนั่งอยู่ที่ร้านนั้นประมาณชั่วโมงกว่าๆมีลูกค้าเข้ามาซื้อก๋วยเตี๋ยวเพียงแค่ถุงเดียวเท่านั้น หลังจากนั้นพี่เอก็เริ่มมองไปรอบๆร้าน ในร้านไม่มีพระไม่มีผ้ายันไม่มีวัตถุมงคลเครื่องรางของขลังใดๆ รวมทั้งเพื่อนเขาและภรรยาก็ไม่ได้ใส่พระแม้แต่องค์เดียว มีหนำซ้ำพี่เอออกมองออกไปหน้าร้าน ร้านของเพื่อนเขาตรงกับทางสามแพร่งพอดีเป๊ะๆพี่เอจึงนึกออกว่าสงสัยอาจจะเป็นเพราะเหตุนี้ ที่ทำให้ร้านเขาค้าขายไม่ดี พี่เอจึงขอตัวกลับ หลังจากที่พี่เอกลับไปพี่เอก็ไปนอนครุ่นคิด ว่าเขาจะช่วยเพื่อนเขายังไงดี ในเมื่อเปิดร้านมาแล้วแล้วมันเงียบแบบนี้และเพื่อนก็บอกว่านี่ก็คือทุนก้อนสุดท้ายของเขาแล้วถ้าหมดทุนก้อนนี้ก็คงไม่รู้จะไปทำอะไรกินแล้ว พี่เอก็นึกไปนึกมาไม่รู้จะทำยังไงดีแต่เหมือนมีอะไรดลใจสักอย่าง ให้เดินไปรื้อหิ้งพระ ก็เลยไปนั่งรื้อพระและวัตถุมงคลที่ตัวเองได้เก็บสะสมมาอย่างยาวนานลื้อลื้อลื้อดูไปเจอแม่นางกวักที่สะดุดตาอยู่สององค์ นั่งคิดอยู่พักหนึ่งอ๋อ นี่คงเป็นแม่นางกวักของหลวงพ่อกวยที่เราได้ไม่นานแล้ว อันเนี้ยเป็นแม่นางกวักที่ออกในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด งานผูกพัทธสีมาเออเอาไปให้มันสองคนละวะเผื่ออะไรๆจะดีขึ้นบารมีหลวงพ่อกวยสุดยอดอยู่แล้ว พอเช้ามา พี่เขาก็ได้เอาแม่นางกวักทั้งสององค์นี้ไปใส่กรอบตลับเป็นที่เรียบร้อย แล้วพร้อมกับสายสร้อยกะว่าไปถึงก็จะให้ทั้งสองคนนี้ห้อยขึ้นคอเลย ใส่กรอบเสร็จเป็นที่เรียบร้อยไม่รอช้าผู้ชายคนนี้บึ่งรถไปร้านเพื่อนเขาทันที หลังจากที่เขาไปถึงร้านเพื่อนเขา ร้านเพื่อนเขาดูสะอาดสะอ้านมาก สะอาดจนไม่มีใครมานั่งกินเลย สองผัวเมียภรรยาก็ได้แต่นั่งเศร้าไม่รู้จะทำยังไงดีไม่รู้จะแก้สถานการณ์ยังไงดี พี่เอจึงยื่นแม่นางกวักที่ตัวเองได้ไปเลี่ยมมาให้ทั้งสองผัวเมียนี้ใส่ และบอกคาถาอาราธนาวัตถุมงคลของหลวงพ่อกวยและบอกวิธีในการบูชาวัตถุมงคลที่ถูกต้อง โดยตอนเช้าพี่เอบอกว่าให้ท่องคาถาของหลวงพ่ออาราธนาขึ้นคอขอบารมีหลวงพ่อกวยมาช่วยให้ค้าขายดีขอให้มีชีวิตที่ดีขึ้น เขาก็ทำตามอย่างเคร่งครัด และก็ทำทันทีที่ได้รับพระไป เขาเอาแม่นางกวักขึ้นคอทันที หลังจากนั้นพี่เอก็ขอตัวกลับ บอกเราช่วยได้แค่นี้จริงๆ ไม่รู้จะเอาวิธีไหนมาช่วยแล้ว เอาเป็นว่าให้บารมีหลวงพ่อช่วยแล้วกัน ให้ผ่านพ้นวิกฤตนี้ไปได้ พี่เอก็เดินทางกลับมา วันเวลาก็ผ่านไป สองสัปดาห์ พี่เอวันนี้มีเวลาว่างพอดีเลย อยากจะแวะไปกินก๋วยเตี๋ยวร้านเพื่อนหน่อยละกัน มันเป็นยังไงบ้างก็ไม่รู้ ในระหว่างนั้นที่พี่เอกำลังขับรถกำลังจะไปถึงหน้าร้านของเพื่อนเขา แต่มันก็มีเรื่องที่แปลกมาก เอ๊ะ ทำไมวันนี้รถมันดูจอดข้างทางแน่นๆ เฮ้ย คนมุงอะไรกันวะ มีอะไรกันหรือเปล่าหน้าร้านเพื่อนเรา รีบบึ่งรถเข้าไปดูด้วยความตกใจกลัวว่าเพื่อนจะเป็นอะไร แต่พอไปถึงหน้าร้านแล้ว กลับตกใจยิ่งกว่า คนที่ยืนอยู่ตรงนั้น คนกลุ่มคนจำนวนมากที่กำลังห้อมล้อม ต่อกันเป็นแถวยาว นั่นคือลูกค้าของร้านเพื่อนเขา ทำให้เขาตกใจเป็นอย่างมาก เฮ้ย มันเกิดอะไรขึ้นวะ วันนั้นร้านนายยังโล่งโจ้งสะอาดหูสะอาดตา ไม่มีแม้แต่คนมานั่งกิน แต่ทำไมวันนี้คนต่อแถวกินขนาดนี้ เฮ้ย เอ๊ะ มาพอดีเลย มาช่วยหน่อยแล้วกัน โอ้โห ลูกค้าเยอะมากเลย ทำไม่ทันเลย อ่ะ พี่เอก็ไปช่วย ตามคำที่เพื่อนขอ ก็ไปช่วย ทั้งเสิร์ฟ ทั้งเก็บจาน ทั้งช่วยคิดตังค์บ้างอะไรบ้าง จนเวลาผ่านไปถึงประมาณบ่ายสามโมงเย็น ข้าวของทั้งหมดที่เตรียมไว้จะมาขายในวันนี้ก็หมดเกลี้ยงตับ แม้แต่น้ำซุปยังจะแทบไม่พอขายเลย หลังจากที่เก็บร้าน เขาทั้งหมดก็ได้มานั่งคุยกัน เพื่อนพี่เอบอกว่าขอบคุณเป็นอย่างมากสำหรับแม่นางกวักของหลวงพ่อกวย ซึ้งในบารมีของหลวงพ่อกวยมาก ถ้ามีเวลาเมื่อไหร่จะรีบเดินทางไปที่วัด จะไปกราบบารมีหลวงพ่อ แล้วเจ้าแม่นางกวักอันนี้ไปเลี่ยมทอง เราเชื่อมากๆเลย คงเป็นอิทธิปาฏิหาริย์ของหลวงพ่อกวยอย่างแน่นอน หลังจากที่นายกลับไปได้สักชั่วโมงหนึ่ง ไม่น่าเชื่อนะ วันนั้นเราขายก๋วยเตี๋ยวได้ประมาณยี่สิบกว่าชาม มันน่าแปลกมาก จากที่เราเปิดร้านมา วันหนึ่งเราไม่เคยขายก๋วยเตี๋ยวได้เกินสิบชามเลย แต่วันนี้พอเราได้แม่นางกวักห้อยคอ เรากลับมียอดขายก๋วยเตี๋ยวยี่สิบกว่าชาม เช้าวันต่อมาเราก็ทำเหมือนที่นายบอกเลย อาราธนาบอกกล่าว ดุจดังฟ้ากระเหว มันไม่น่าเชื่ออิทธิปาฏิหาริย์มันมีอยู่จริงหรือนี่ พุทธคุณของวัตถุมงคลมันมีอยู่จริงหรือนี่ วันนั้นที่เราอาราธนาตอนเช้าของเราขายหมดเกลี้ยง แล้วมันก็ดีขึ้นมาเรื่อยๆ มันดีขึ้นมาเรื่อยๆ จากครั้งแรกที่เปิดร้าน เปิดช่วง แปดเก้าโมง เก็บร้านสามทุ่มสี่ทุ่ม ยังขายได้ไม่ถึงยี่สิบชามเลย แต่วันนี้เราเปิดร้านแปดโมง บ่ายสามโมง บ่ายสองโมง ของเราหมดเกลี้ยง ช่างน่ามหัศจรรย์จริงๆ ขอบคุณมากๆนะเพื่อน ที่นำสิ่งดีๆ มามอบให้กับเรา และได้ให้เราได้พบเจอพระเกจิ ที่มีพุทธคุณที่ดีและสูงมาก นี่ก็คือเรื่องราวของแม่นางกวักที่เกิดขึ้น อย่างราวอิทธิปาฏิหาริย์ เรียกได้ว่าแม่นางกวักพลิกชีวิตเลย ก็เป็นแม่นางกวักของหลวงพ่อกวย เป็นอีกหนึ่งวัตถุมงคลของดีทีเด็ดที่เราไม่ควรมองข้าม ถึงแม้นอาจจะดูเหมือนองค์เล็กๆ อาจจะดูเหมือนไม่มีอะไร แต่บอกได้เลยว่าข้างในแฝงด้วยพุทธคุณ และพลังอำนาจเป็นอย่างมาก สำหรับแม่นางกวักของหลวงพ่อกวย ชุตินทโล อย่าลืมกดติดตาม กด ซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ด้วยนะครับ